สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ หากถามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวในเมืองไทย ว่าสถานที่แห่งใดที่ไม่ควรพลาดคำตอบที่ได้คงจะหนีไม่พ้นเกาะรัตนโกสินทร์เป็นแน่เลยล่ะค่ะ วันนี้อุ๋ยก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่เกาะรัตนโกสินทร์กันค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจ โดยวันนี้อุ๋ยจะเดินทางโดยเรือลำนี้ล่ะค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะท่าน้ำที่อุ๋ยขึ้นที่นี่นะคะ นั่นก็คือท่าน้ำนนท์โดยเราจะเดินทางไปที่ท่าน้ำศิริราชเพื่อที่จะข้ามฟากไปที่เกาะรัตนโกสินทร์กันค่ะ
สำหรับเกาะรัตนโกสินทร์ที่อุ๋ยกำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมกันในวันนี้นะคะ มีขอบเขตอยู่ภายในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาทางตะวันตก กับคลองหลอด หรือคลองคูเมืองเดิมทางตะวันออก ในเกาะรัตนโกสินทร์นี้ ยังมีสถานที่ที่เคารพนับถือ และสิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม ซึ่งบางแห่งก็ยังคงหลงเหลือความทรงจำเก่าๆ ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ค่ะและตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือวังหลังแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือจากฝั่งนี้ไปยังฝั่งท่าเรือมหาธาตุกันค่ะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังเกาะรัตนโกสินทร์อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะตอนนี้กวีก็เดินทางมาถึงท่าวัดมหาธาตุแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตลอดการเดินทางด้วยเรือมาจนถึงท่าเรือนี้เนี่ยจะเห็นว่าคนไทยมีน้ำใจเป็นอย่างมากเลยเลยค่ะ แม้ทางจะไม่สะดวก เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อค่ะ ค่ะและตอนนี้อุ๋ยก็เดินทางมาถึงท้องสนามหลวงแล้วล่ะค่ะ ซึ่งท้องสนามหลวงเนี่ยเดิมทีชื่อว่าทุ่งพระเมรุค่ะ เนื่องจากไว้ใช้ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระเจ้าแผ่นดิน และพระบรมวงศานุวงศ์ ครั้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อจากทุ่งพระเมรุเป็นท้องสนามหลวงค่ะ ค่ะและตอนนี้อุ๋ยก็เดินทางมาถึงศาลหลักเมืองแล้วล่ะค่ะศาลหลักเมืองเป็นศาลที่สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านเมืองตามหลักธรรมเนียมพิธีพราหมณ์ค่ะ หลังจากที่เราไหว้ศาลหลักเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะหันมาไหว้พระเทพารักษ์ค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อ
อ่ะครับผมก็ท่านเทพรักษ์ท่านจะช่วยเสริมบารมีต่อจากเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับสิ่งที่เราอธิษฐานขอเนี่ยก็จะได้สำเร็จได้ไวขึ้น
อ๋อ
ครับเพราะว่าท่านเป็นเป็นเทพรักษ์ประจำประเทศเรา ครับก็คือเทพรักษ์ที่ดูแลสูงสุดของประเทศ
อ๋อ ค่ะและหลังจากที่เราไหว้ศาลหลักเมืองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งก็อยู่ด้านหลังอุ๋ยนี่เองค่ะ
คุณผู้ชมคะ น่าเสียดายจังเลยค่ะ ที่เวลาเรามีน้อยเหลือเกิน เพราะเกาะรัตนโกสินทร์นั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมายหลายแห่งเลยล่ะค่ะ และเพื่อจะพาคุณผู้ชมได้เที่ยวชมเกาะรัตนโกสินทร์ให้ทั่ว อุ๋ยก็ยังจะอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวเกาะรัตนโกสินทร์กันต่อในสัปดาห์หน้าค่ะ และคุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทย สวยงามไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยล่ะค่ะ